เรื่องนี้ต้องมีแซว โป๊ป ธนวรรธน์ อัปเดตไอจีด้วยภาพนี้ เบลล่าอดไม่ไหวขอแซว ห่างหายจากการอัปเดตภาพผ่านทางโซเชียลไปนานเลยทีเดียวสำหรับพระเอกดังโป๊ป ธนวรรธน์ แต่ล่าสุดมีผลงานละครเรื่องใหม่อย่างพรหมลิขิตกำลังจะลงจอ หนุ่มโป๊ปก็เลยขออัปเดตโซเชียลโปรโมทละครซะหน่อย ด้วยการขอเซลฟี่อวดความหล่อแบบ 3 คาแรคเตอร์ ที่เจ้าตัวเตรียมวาดลวดลายในละครพรหมลิขิตบนอินสตาแกรมส่วนตัวแบบ 3 รูปภาพ 3 หนุ่ม 3 คาแรคเตอร์ พี่หมื่น พ่อฤทธิ์และพ่อเรือง พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พ่อลูกตื่นพร้อมกัน หล่อจนทำใจว้าวุ่นกันไปหมด งานนี้เพื่อนๆ ในวงการบันเทิง แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ รวมถึงนางเอกคู่จิ้นอย่างสาวเบลล่าอดใจไม่ไหว ขอมาคอมเมนต์แซวด้วยว่า สวัสดีจ้า สามหมื่น ก่อนปิดท้ายด้วยอีโมจิหัวเราะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ